สวัสดีครับ กรงลวดนกเขาใหญ่ลพบุรีนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่กรงลวดนะครับกรงไม้ไผ่ ครับเป็นงานตลาดทั่วไปนะครับ ที่เราหาซื้อได้ตามร้านจักสานทั่วไปนะครับ แต่วันนี้ผมมีมาขายนะครับ มานำเสนอดีครับ นะครับ จะเป็นแบบถักหวายบนถักหวายล่างนะครับ นี่ ลูกละ380นะครับ380แบบนี้นะครับแบบนี้จะ380นะครับนี่มีหัวข้างในนะครับ มีหัวให้ทุกใบนะครับ นี่มีหัวข้างใน380แต่แบบนี้ ผมเพิ่ม ลวดตรงนี้นะครับลวดล่างแล้วก็ลวดบนนะครับ ตรงนี้ เพิ่มความแข็งแรง หยอดกาวทุกจุดนะครับ หยอดกาวร้อนเพื่อความแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้อยู่430 บาทนะครับ ตัวนี้ใส่430 บาท พร้อมถัก เพิ่มลวดตรงนี้ให้2เส้น แล้วก็หยอดกาวร้อนให้ทุกจุดนะครับ เพิ่มความแข็งแรง นะครับ ทุกใบนะครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดเอาไป ผมแถมถาดรองขี้ให้ทุกใบนะครับ แถมถาดรองขี้ให้ทุกใบ นี่ครับ นี่ฮะ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับกรงตลาดทั่วไป อยู่ที่เรารักษานะครับ อยู่ที่เราดูแลด้วยนะครับ ถ้าเราดูแล ดีๆนะครับ อยู่ได้แน่นอนครับ 3-4 ปี 5 ปีด้วยนะครับ เนี่ยใบนี้ผมใช้มา2 ปีกว่าแล้วครับ ผมดูแลทุกปี เอาออกมาพ่นแลกเกอร์มา หยอดกาวร้อนใหม่ แต่งใหม่ มันเลยทนครับ ทนตลอดครับ อยู่ที่เรารักษานะครับ นี่ฮะ เพิ่มลวดตรงนี้จะแข็งแรงกว่าเดิมครับ สนใจก็โทรมา 06 โทรมา 0950141549 นะครับ ผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วนะครับ โทรศัพท์เครื่องเก่ามันพังครับ ซิมหายไปด้วยครับ โทรศัพท์หายซิมหายอะ ครับ สนใจก็โทรมานะครับ หรือว่าจะวิ่งมาดูก็ได้ครับอยู่ เส้นโรงพยาบาลอนันต์นะครับ แถวโรงพยาบาลอนันต์ช่วงโรงพยาบาลอนันต์กับกองบิน2นะครับเส้นนี้ครับนี่ หรือว่าจะวิ่งมาซื้อก็ได้นะครับ นี่ฮะ นกก็มีขายนะครับ นกฝึกครับตัวนี้ลูกผสม ของอาจารย์ไว้ ดอนดูนะครับ เนี่ย สนใจก็โทรมานะครับ 0950141549 นี่ครับ อันนี้เป็นผมทำให้แม่ผมครับ ให้แม่มาขาย ทำให้แม่ขายนะครับ ผมไม่ได้ขาย นี่ฮะ สนใจก็มาดูมาชมก็ได้นะครับ เพิ่งตั้งวันนี้ครับ ไม่รู้จะขายไปยังไงครับ ก็ขอให้ขายดีๆครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ